ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดนี้นะคะ เริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นชุด สาม ตัว เจให้ หนึ่งแปดสอง ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนฉบับนี้เป็นชุด สอง ตัวค่ะ คืนนี้เจให้เด่นที่ ศูนย์ และ หนึ่ง เน้นที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ